สวัสดีครับ พบกับรายการ BuyerGuideรุ่นไหนดีในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุปจุดเด่นของ Intel EVO Notebook พร้อมกับแนะนำนะครับ 3 รุ่นน่าซื้อได้สเปคที่แรงลื่นล้ำหน้ากว่า ดีไซน์ก็บางเบา แบตเตอรี่ก็ยาวนาน จะมีรุ่นไหนบ้างนั้น และจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับ Intel EVO Platform นะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของโน้ตบุ๊กยุคใหม่ มาพร้อมกับตัวสเปค CPU นะครับ ที่เป็น Intel Core i72 ซึ่งทำงานแบบ Hybrid Core มีทั้งตัว P Core แล้วก็ E Core ช่วยกันทำงานนะครับ ผ่านทางตัว Intel Thread Director ช่วยคอยจัดการทำให้การทำงานของเรานั้นมีความลื่นไหลอย่างที่สุดเลย ซึ่งเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กที่ได้แพลตฟอร์ม Intel EVO นั้นมีให้เลือกซื้อหลากหลายรุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีช่วงราคาที่กว้างยิ่งขึ้นทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายกว่าเดิม แน่นอนนะครับว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นเรื่องของการพกพาที่สะดวกสบาย ดีไซน์ก็พรีเมียมบางเบา และได้เรื่องของตัวประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีเยี่ยมเหนือชั้นกว่าโน้ตบุ๊กปกติทั่วๆไป ซึ่งมาพร้อมกับ CPU นะครับที่หลากหลายในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัว H Series ที่เน้นความแรงที่มากกว่า หรือว่าจะเป็นตัว P Series ที่เน้นทั้งความแรงแล้วก็ร้อนน้อย รวมไปถึงตัว U Series นะครับที่ยังเน้นเรื่องของความแรงอยู่ แต่จะตอบโจทย์เรื่องของอัตราการบริโภคพลังงานที่น้อยที่สุด ซึ่งก็ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับว่าจะเลือกซื้อเป็นโน้ตบุ๊กที่ได้ Intel EVO Platform เนี่ยแบบไหน หรือว่าเน้นใช้งานประเภทอะไรมากกว่ากัน โดยในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปจุดเด่นของ Intel EVO ในแต่ละหัวข้อให้ฟังกัน ข้อที่1นะครับได้เรื่องของประสิทธิภาพที่แรงลื่นจากการที่ใช้ CPU เป็น Core i5 Core i7 ที่เป็น Intel Core i72 แน่นอนว่านะครับมาพร้อมกราฟิกที่เป็น Intel Iris Xe Graphics ข้อที่2นะครับจะได้ในส่วนของตัวหน่วยความจำแรมเป็น8 กิก 16 กิกที่เพียงพอต่อการใช้งาน ส่วนที่เก็บข้อมูลนะครับก็จะได้เป็น SSD M.2 ความเร็วสูง ความจุก็ตั้งแต่ 256 กิกหรือว่า 512 กิกขึ้นไป ข้อที่ 3 ระบบโดยรวมนะครับก็จะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจในทุกๆการใช้งานเลย ตั้งแต่เปิดเครื่องนะครับหรือว่าในการ wake up จากโหมด sleep ขึ้นมา ใช้เวลาน้อยกว่า 1 วินาทีเท่านั้น ข้อที่ 4 นะครับหน้าจอเองเนี่ยก็เป็นแบบมืออาชีพมีความคมชัดที่สูงกว่า โดยติดตั้งนะครับเป็น Panel IPS หรือว่า Panel เป็น OLED พร้อมกับค่าขอบเขตสี sRGB 100% ขึ้นไป ข้อที่ 5 นะครับดีไซน์โดยรวมของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีความพรีเมียมพร้อมกับมีความบางเป็นพิเศษ น้ำหนักเองเนี่ยก็มีความเบามากกว่าโน้ตบุ๊กปกติทำให้พกพาได้สะดวกยิ่งกว่า ข้อที่ 6 นะครับก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงขึ้นไป พร้อมกับรองรับการชาร์จเร็วนะครับก็คือชาร์จเพียงครึ่งชั่วโมง สามารถใช้งานได้ถึง 4 ชั่วโมงด้วยกัน ข้อที่ 7 นะครับ จะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีเยี่ยม แม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์ตลอดเวลา อีกทั้งนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยยังรองรับการชาร์จไฟผ่านทางตัว USB PD อีกด้วย ข้อที่ 8 นะครับ ติดตั้งมาพร้อมกับพอร์ตมาตรฐานที่ดีที่สุดเลย อย่างตัว Thunderbolt 4 ที่จะสามารถชาร์จไฟได้ โอนข้อมูลได้ ต่อจอแยกได้ และการเชื่อมต่อแบบ network ไร้สายก็จะเป็น Wi-Fi 6 หรือว่า 6E ที่ดีที่สุดนะครับ ข้อที่ 9 เว็บแคมเองเนี่ยจะต้องมีความคมชัด โดยมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ 720p หรือว่า 1080p พร้อมกับมี AI นะครับช่วยให้ภาพเองเนี่ยมีความสวยงาม สมจริง พร้อมกับการลดสัญญาณภาพที่รบกวนทำให้ในการวิดีโอคอลเนี่ยมีคุณภาพที่สูงยิ่งกว่า ข้อที่ 10 นะครับยังมีเรื่องของตัวฟีเจอร์ AI ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมโครโฟนที่ตัดเสียงแล้วก็รองรับการใช้งานระยะไกล และมีฟีเจอร์เร่งความเร็วนะครับอย่าง Deep Learning Boost อีกด้วย ข้อที่ 11 นะครับ มีฟีเจอร์รองรับการล็อกอินด้วยระบบ Biometric ไม่ว่าจะเป็นการสแกนหน้าหรือว่าสแกนนิ้ว เพื่อที่เราเนี่ยจะใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สุดท้ายนะครับกับข้อที่ 2 จะเป็นเรื่องของตัว Touchpad ที่มีความแม่นยำพิเศษ ตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยก็ต้องมีไฟ backlit ส่องสว่างทำให้ในการ Input ข้อมูลของเราเนี่ยให้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีกว่า เรียกได้ว่านะครับจากจุดเด่นทั้งหมดเนี่ยทำให้โน้ตบุ๊กที่ได้ Intel EVO เนี่ยมีความน่าซื้อมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปหลายอย่างเลยทีเดียว สำหรับคนที่สนใจนะครับในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กที่ได้ Intel EVO เนี่ยก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ BaNANA โดยถ้าซื้อกันช่วงนี้นะครับก็จะมีโค้ดส่วนลด 2,000 บาท อย่าง AP320 ยังไงก่อนซื้อเนี่ยอย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดกันด้วยนะครับ คราวนี้นะครับเราไปดูกันต่อเลยว่า 3 โน้ตบุ๊ก Intel EVO เนี่ยที่น่าซื้อประกอบด้วยรุ่นอะไรบ้างนั้นนะครับ รุ่นแรกเลยที่ผมแนะนำกัน ก็บอกเลยว่าเหมาะกับสายงาน Content Creator ก็คือจอดีสเปคได้แล้วก็ราคาเนี่ยสุดคุ้มค่านะครับ อย่าง ASUS VivoBook S14 X OLED เครื่องนี้เลยนะครับ มีความโดดเด่นนะครับ เรื่องของตัวหน้าจอที่เป็น OLED พอเหลือเป็น 2880 คูณ 1080 พิกเซล มีเรื่องของค่าสีนะครับ DCI-P3 100% และก็มี refresh rate นะครับ 110 Hz เรียกว่าจอเนี่ยมีความน่าใช้งานสร้างงานได้เสพงานดี ตัวเครื่องเองเนี่ยก็มีความบางเบานะครับเป็นพิเศษเลย มีความเบาเพียง 1.63 กิโลกรัม ความบางที่ 17.9 มิลลิเมตรทำให้พกพาเนี่ยไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาแน่นอน นอกจากนี้นะครับยังมีความโดดเด่นเรื่องของตัว CPU ที่เป็นรหัส H นะครับไม่ว่าจะเป็น Core i5 1250H หรือว่าตัว Core i7 1270H ที่เป็น CPU รุ่นเดียวกับโน้ตบุ๊ก gaming เลย ฉะนั้นเรื่องของการประมวลผลในการ render ไฟล์ในการตัดต่อวิดีโอต่างๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเร็วแรงลื่นแน่นอน นอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์พิเศษอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Webcam Shield เราสามารถเลื่อนปิดเปิดได้ กรณีที่เราไม่ใช้งานเว็บแคมลำโพงเองก็เป็น Harman Kardon ที่เสียงดีเสียงดังใช้ได้เลย ส่วนการเชื่อมต่อก็ยังครบครันนะครับด้วยตัว Thunderbolt 4 Wi-Fi 6E และพอร์ตต่างๆที่ครบถ้วน กับราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 30,990 บาท และ 38,990 บาท ในส่วนของตัวสเปคเต็มๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรุ่นสเปค Core i5 12500H การ์ดจอเป็น Intel Iris Xe Graphics RAM เองเป็น 16 GB DDR4 ตัว Storage นะครับเป็น SSD M.2 512 GB หน้าจอเองเป็นขนาด 14.5 นิ้ว OLED 2.8K 110 Hz พร้อมกับได้ตัว OS เป็น Windows 11 Home ใช้งานได้ทันที และก็ยังมีเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับ Microsoft Office Home and Student 2011 เนี่ยติดเครื่องมาให้เลย ประกันเองก็เป็นแบบ 2 ปี ส่งเคลมซ่อมศูนย์ และก็ 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุอีกด้วย กับอีกสเปคนึงนะครับ ก็จะเป็น Core i7 1270H แล้วก็ได้อัปเกรดนะครับ เรื่องของตัว Storage เป็น SSD 1 TB ก็เรียกได้ว่าเลือกซื้อกันได้ตามงบประมาณเลย เพราะว่าน่าใช้งานทั้งคู่ ต่อที่ตัวที่ 2 นะครับสำหรับตัว ASUS ZenBook 14 OLED นะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วที่เน้นความพรีเมียม แล้วก็บางเบายิ่งกว่า ส่วนสเปคเองเนี่ยก็มีความแรงลื่นแน่นอน กับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 38,990 บาทจนไปถึง 43,990 บาท ดีไซน์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความพิเศษนะครับแล้วก็ไม่เหมือนใคร ด้วยความเป็นตัว ZenBook Series เนี่ยทำให้ได้ความหรูหรานะครับกับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 1.39 กิโลกรัมและก็ความบางเนี่ยอยู่ที่ 16.9 มิลลิเมตรเท่านั้นทำให้พกพานะครับไปใช้งานนอกสถานที่สะดวกแน่นอน ตัวเครื่องเองเนี่ยยังมีความทนทานนะครับระดับ military grade แบตเตอรี่เองก็สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน พอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบครันด้วยตัว Thunderbolt 4 2 พอร์ต Wi-Fi 6E มีเรื่องของตัวระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ Fingerprint ที่ปุ่ม power ตัวหน้าจอเองเนี่ยก็จะเป็นขนาด 14 นิ้ว OLED 2.8K ที่ refresh rate 90 Hz ในส่วนของตัว CPU นะครับก็จะมีอยู่ 2 สเปคด้วยกัน เป็นตัว Core i5 1240P และก็ตัว Core i7 1260P สำหรับตัวสเปคเต็มๆนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นราคา 38,990 บาทนะครับจะได้เป็น Core i5 1240P การ์ดจอเป็น Intel Iris Xe Graphics ได้แรมขนาด 16 GB LP DDR5 ตัว Storage เองก็จะเป็น SSD M.2 ความจุ 512 GB ที่มีความแรงลื่นมากกว่า หน้าจอเองก็จะเป็นขนาด 14 นิ้ว Panel OLED ที่ความละเอียด 2880 คูณ 1,800 พิกเซล Refresh rate 90 Hz ตัว OS นะครับก็จะได้เป็น Windows 11 Home และได้ชุดโปรแกรมนะครับ Microsoft Office Home and Student อีกด้วย ประกันเองก็จะมีความเหนือชั้นเป็นแบบ 3 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน และ 1 ปีแรกนะครับมีประกันอุบัติเหตุอีกด้วย และอีกสเปคหนึ่งครับก็จะเป็นราคา 5,990 บาท มีความต่างในส่วนของตัว CPU ที่ได้เป็น Core i7 1260p และก็ได้ในส่วนของตัว Storage นะครับเป็น SSD ความจุ1 TB เพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อกันตามงบประมาณได้เลย เพราะว่าดีทั้งคู่น่าใช้งานทั้งคู่นะครับ ต่อกันที่ตัวที่ 3 นะครับ กับคนที่อยากได้โน้ตบุ๊ก Intel EVO ที่มีความพรีเมียม แล้วก็โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ขอแนะนำเป็น Microsoft Surface Laptop 5 ซึ่งมีความน่าสนใจนะครับ จากการที่เป็นโน้ตบุ๊ก Sizing 15 นิ้วที่จอใหญ่กว่า แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กจากแบรนด์ Microsoft โดยตรง ในเรื่องของความพรีเมียม จากการที่วัสดุตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียม anodize ทำให้ได้สัมผัสที่แตกต่างออกไป แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยมีสไตล์ที่เป็น Microsoft อย่างที่ไม่ซ้ำใครแน่นอน พร้อมกันนั้นนะครับ ตัวหน้าจอเองเนี่ยก็ยังได้เรื่องของเทคโนโลยี Pixel Sense ที่ประกอบไปด้วยทั้งตัวหน้าจอสกรีนได้ กระจกเองก็เป็น Gorilla Glass และก็มี Resolution ที่สูงกว่า โดยมีค่า PPI นะครับอยู่ที่ 201 พร้อมกับทำงานร่วมกับตัวระบบ Dolby Vision IQ ที่มีเซ็นเซอร์ Ambient นะครับคอยปรับแสงแล้วก็ปรับอุณหภูมิแสงเนี่ยให้มันเหมาะสมกับการแสดงภาพลำโพงเองก็เป็นแบบ Omnisonic นะครับติดตั้งอยู่ที่ใต้คีย์บอร์ดทำให้เสียงเนี่ยมีความดังแล้วก็มีความกว้างเป็นพิเศษ มาพร้อมกับระบบ Biometric นะครับกล้อง IR Camera สแกนใบหน้าเพื่อเข้าใช้งาน ส่วนการเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับด้วยตัว Thunderbolt 4 Wi-Fi 6 AX และก็มีเรื่องของตัวพอร์ตพิเศษนะครับในการชาร์จไฟหรือว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Surface อย่างตัว Surface Connect อีกด้วยสำหรับตัว CPU นะครับก็จะเลือกติดตั้งเป็น Core i7 1255U ที่มีทั้งความแรงนะครับตอบโจทย์ในทุกการทำงาน แล้วก็ยังร้อนน้อยประหยัดพลังงานเป็นพิเศษ กับราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 50,900 บาท โดยมีสเปคเต็มๆนะครับก็จะประกอบไปด้วย CPU เป็น Core i7 1255U การ์ดจอ on chip เป็น Intel Iris Xe Graphics ได้ RAM 8 GB LP DDR5 ตัว Storage นะครับก็จะเป็น SSD M.2 256 GB หน้าจอเองเนี่ยเป็นขนาด 15 นิ้ว Panel เป็น IPS ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 2496 คูณ 1664 พิกเซล สัดส่วน 3:2 รองรับการทัชสกรีน แล้วก็มีค่าขอบเขตสี sRGB 100% ประกันนะครับก็เป็นแบบ 1 ปีตามมาตรฐานของทาง Microsoft ประเทศไทย ส่วนอีกสเปคหนึ่งนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 69,990 บาท จะได้ตัว CPU เหมือนกันนะครับแต่จะแตกต่างก็คือได้ RAM มาเป็นขนาด 16 GB และตัว Storage เองนะครับก็จะเป็นความจุ 502 GB ซึ่งก็ต้องบอกว่า Microsoft Surface Laptop 5 เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาสูงหน่อย แต่ก็ถือว่าเหมาะสมเลยสำหรับคนที่อยากได้โน้ตบุ๊กที่พรีเมียมไม่ซ้ำใคร ก็จากการที่นะครับเป็น Notebook Intel EVO Platform เนี่ยทำให้มีความน่าซื้อแล้วก็มีความน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้ผมว่าก็เลือกกันได้ตามรูปแบบการใช้งานของแต่ละคน ว่าจะเน้นความเป็น Content Creator หรือว่าการพกพาสะดวก หรือว่าความพรีเมียมหน้าจอใหญ่จอทัชได้ เพราะว่าแต่รุ่นนั้นก็จะมีความโดดเด่น มีความน่าซื้อที่มันต่างกันออกไปอีกทีนึง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กันแต่ละคนนะครับว่าเราเองเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้งานแบบไหน ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับคนที่สนใจจะซื้อโน้ตบุ๊ก Intel EVO ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 3 รุ่นนี้ที่ผมแนะนำไป หรือว่ารุ่นอื่นๆ อีกมากมายเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมกันได้ที่เว็บไซต์ BaNANA โดยถ้าซื้อกันช่วงนี้นะครับ ก็จะมีโค้ดส่วนลด 2,000 บาทให้ด้วย อย่าง AP 320 ยังไงนะครับ ก่อนกดซื้อเนี่ยอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด sub กันด้วยนะ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ